หุยโฟกัสเป็นไรอ่ะ
ก็งอนพี่ฟิล์มแล้วสิ
งอนอะไรอ่ะ
โหก็เมื่อวานนะพี่ฟิล์มอะแกล้งโฟกัสนี่ล่ะ
โอ้โห ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้นะครับว่าฟิล์มแกล้งอะไรน้องโฟกัสเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง Focus and Family Gang นะครับผมงั้นเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ละกันนี่ แปะหน้าพวกเราเลย เห็นยัง โอเคก็แค่แกล้งเอาวิปครีมฉีดหน่อย
อืม
spoil นิดหน่อย
โอ้ก็พี่ฟิล์มมันแหละ
นิดหน่อย อ่าอ่างั้นวันนี้ฟิล์มจะมาตามใจน้องโฟกัสหนึ่งวันในเกม Toca Life World โอเคป่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
เอออยากซื้ออะไรตกแต่งบ้านซื้อเลย
ชีวิตจริงไม่ได้เหรอ
ชีวิตจริงเหรอ
เออ
ค่อยว่ากันเอาในเกมก่อนโอเคไหม
อ่ะก็ได้ก็ได้
เริ่มเลยก็จะไปไหนวันนี้ก็จะไปไหน
วันนี้เหรอโฟกัสอะอย่างแรกตอนนี้โฟกัสหิวมาก
หิว
โฟกัสจะไปกินร้านอาหารห้าดา
ฮะ
ว
อาหารห้าดาวเลยเหรอพี่มีตังค์จ่ายไหมเนี่ย
ก็บอกตามใจฉันไม่ใช่เหรอ
เออก็จะมา
อันนี้
โอเค
คนรวยไงคนรวย
พิมแต่งแบบชุดสูทมาเพื่อแบบว่าจะมาเลี้ยงน้องโฟกัสเลยนะครับรู้ไหมครับเนี่ย ไป
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม
เอิมไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสองท่านนี้จะมารับประทานอาหารร้านเราใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับพอดีว่าผมจะพาน้องสาวมากินอาหารสุดหรูที่นี่ครับไม่ทราบว่าที่นี่มีของกินอะไรอร่อยๆไหมครับ
โอ้โห มีของหรูๆเต็มไปหมดเลยครับ แต่ร้านเรานะครับมีสองที่ให้เลือกนะครับ
โอ้ย สองที่ให้เลือก
เป็นที่นั่งในร่มกับที่นั่ง วี ไอ พี ครับ
งั้นฟิล์มเอาที่นั่งในร่มแล้วกันเอ้ย
เอ้ยอยากได้ วี ไอพี
โอ้ยลืมไปวันนี้ต้องตามใจน้องนี่อ่างั้นไปนั่งห้อง วี ไอ พีก็ได้
ใช่ครับวี ไอ พี นะครับ
ครับผม
จะเป็น แบบว่าสถานที่รับลมชมวิวนะครับ จะเห็นวิวของทะเลมหาสมุทรดินแดนอันไกลพ้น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 ครับ
ผมพ้นพ้นพ้นเลยเหรอ ฮะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเลยเหรอ
โอเคครับ มามามาตามผมมาได้เลยนะครับ
โอเคไป ไหนดูซิว่าวิวของที่นี่ร้านนี้จะเป็นยังไงนะอุ้ยดูคนขายคนนั้นสิหน้าตาแปลกๆเหมือนไอติมเลย
อุ้ยดูสิอุ้ย
มันมีขี้ทองคำตรงนั้นเนี่ย
ดูสิ
โอ้ย ช็อกโกแลตบ่อน้ำพุคนน่ากินน่ะ
นี่นะครับ
อุ้ยมี อุ้ย จานกับแก้วนั้นน่าจะแพงน่าดู
อ๋ออันนี้ของลูกค้าคนที่แล้วนะครับ เขาลืมเอาไป
อ้าวแล้วทำไมเขาเขาต้องใส่แหวนไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเขายังเปิดอยู่ในกล่องอยู่อะ
อ๋อ เขาลืมครับ เขารีบ
เขารีบนะ
เขาบอกเขาต้องไปทำงาน เขาก็เลยรีบ
เขาแต่งงานกันด้วยเขารีบขนาดนั้นเลยเหรอรีบไปทำงานต่อเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทางร้านเก็บแหวนให้ไม่เป็นไรครับ ทางร้านเราไปขโมยแน่นอนครับ
โอเค
นี่ครับ อ๋อ ลืมไปเขาถมที่ดีแล้ว มันไม่ใช่มหาสมุทร
เขาโถมทะเลหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
เขาเปลี่ยนจากทะเลให้กลายเป็นพื้นดินเลยเหรอครับ
ใช่คร
ขันาดนั้นเลยเหรอ
บ ใช่ครับ โอ้ใช่ครับ โอ้โห นี่ทำมานานมากเลยนะครับเนี่ย
เพิ่งจะรู้นะนี่ อ่า
โอเค นี่ก็จะเป็นหอเอฟเฟลนะครับ
โอเคโอเค
โอเคครับ ก็นี่ครับที่นั่ง วี ไอ พี เชิญนั่งเลยครับ
โอ้อะตามใจน้องโฟกัสวันนี้นะครับทุกคนก็พาน้องโฟกัสมากินของที่ราคาที่น่าจะแพงแบบว่าสุดๆเลยนะครับ
อ่านี่ โอเคครับ คุณลูกค้าสั่งเลยนะครับ
ไปเลย
งั้นฉันขอขนมหวานหนึ่งที่ค่ะ แล้วก็
แพงแน่เลยอะ
ขอเป็นอาหารแบบว่า original
โอ้ย original ด้วยเหรอ
แล้วก็แบบว่าขอสลัดที่หนึ่ง
สลัดด้วยเหรอแพงแน่เลยอะผักฉันดีเค้กชิ้นใหญ่เลยอะกินหมดเหรอโฟกัส
แล้วก็เค้กชิ้นใหญ่ค่ะ แล้วก็ โอ๊ยหยุดพูดนะฟิล์ม
โอ้ย
แล้วก็ พิซซ่าฮาวายเอียนค่ะ
โอ้ย ฮาวายเอียน พิซซ่าฮาวายเอียน
แล้วก็ผลไม้ medium rare เกรด เอ ค่ะ
โอ้โห
เอาแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยว
จำได้ใช่ไหมที่สั่งมา
ไม่ได้อะ
เออก็ต้องเล่นเป็นคนนี้นะ
โอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยวผมเสิร์ฟน้ำให้ก่อนนะครับ
โอ้ยน้ำแครอทสุดหรู
แต่อย่าว่าอย่าเพิ่งกินนะครับเราต้องรอกินพร้อมกับอาหารนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเอาอาหารมาให้นะครับ
โอเค อุ้ย
อ่า อ่ะนี่นะครับอันนี้จะเป็นเมนูออเดิร์ฟก่อนนะครับเป็นขนมปัง
ทานเล่น
ทาเล่นนะครับอันนี้จะ
ทานจริงได้ไหมอ่ะ ไม่อยากทานเล่นเลยอ่ะ ขอโทษละกัน
เป็นเรื่องของลูกค้า
ขอโทษละกัน
อ๋อ อันนี้เป็นขนมปังกระเทียมนะครับ
ขนมปังกระเทียม ชอบกินไงก็ก็แบบตกใจเฉยโอ้อร่อยอร่อยจัดเลย
อ๋อ อร่อยมากเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวว่าเราไปกันดีกว่าพี่วิว
อุ้ยแต่ราคาน่าจะแพงอ่ะ เฮ้ยตอนนี้อาหารก็กำลังจะมาเสิร์ฟแล้วนะครับทุกคน
มาแล้วครั
โอ้ย
บ
เราจะแข่งกันทำไมอ่ะเราจะแข่งกันทำไมอ่ะ
หัวใจจะวายเลย
ใช่เหรอหุยโฟกัสอาหารที่เราสั่งมาเสิร์ฟแล้ว
ใช่ครับอันนั้นเอาเมนูกิทานเล่นออกก่อนนะเนี่ยครับ
โอ้ยของหวาน โอ้โหสลัดไม่น่ากินเท่าไหร่ โอ้โหฮาวายเอียนก็ไม่น่าใช่นะอันนี้นะ ก็ก็วางไม้ยาวอันนี้ดิ
อืมนั่นสินะ
เอาวาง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 
อ่า อะไรนี่ ถูกไหม
ถูก
โอเคนี่เก้
โอเค แล้วไงต่อครับเนี่ยผมกินได้หรือยัง
แล้วก็ประมาณนี้นะครับก็เชิญรับประทานได้เลยรับตามสบายใจลูกค้าทุกท่าน
โอ้เลือกเพลงให้ด้วยเหรอ
ไปไปแล้ว
โอเค อ่าโฟกัสกินให้เต็มที่เลยนะวันนี้ฟิล์มจ่ายเอง
จริงเหรอ
เออใช่ใช่
มามามา อันแรกนะเป็นชีสเค้กสตรอเบอรี
โอ้ยราคานี่เป็นหมื่นเลยปะเนี่ยโอ้ยกินอร่อย
่ อันที่สองเป็นสลัดกินไหม
คำเดียวเลยเหรอ
กินไหม
คำเดียวรู้เรื่องอ่ะลองกินลองกินกินได้ไหมลองกินดิ กินได้ด้วย
นั่นแน่คำโตโต
โอ้โห กินผักก็ดีนะแต่กินเยอะไปหรือเปล่าเพื่อนๆอย่าลืมกินผักกันนะครับ
อุ้ย
โอ้ยเผ็ดเผ็ดกินน้ำแครอทน้ำแครอทน้ำแครอท ไม่ช่วยเลย
อ่า
อ๋อดีขึ้นดีขึ้น โอ้โหกินทั้งไม้เลยเหรอโอ้โหกินทั้งกระดูกเลยเหรอ โอ้โห โฟกัสไม่เหลือให้กินบ้างเลยเหรอ
อ้าวก็ไม่ได้บอกนี่ว่าจะกินก็เลยกินแล้ว
โฟกัสพี่ก็หิวนะ โอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟิล์มแวะข้าวแกง
เอ้ยน้ำฟิล์ม
เดี๋ยวพี่ฟิล์มแวะข้าวแกงปากซอยก็ได้ไปไปพี่ฟิล์ม
โอ้กินอิ่มแล
อิ่ม้มากเลยเนี่ย
วโอ้โห ไป
โอเคครับแป๊บเดียว
โอ้ยให้ตายเถอะไม่เจออ่ะโฟกัสพิมพ์ว่าจ่ายตังค์เลยดีกว่าฮะ
ไอฟิล์ม เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาร้านอาหารครับแป๊บเดียวนะ
อย่าบอกสิว่าเราทำอ่ะ
อ๋อโอเคครับก็ อันนี้มาสองท่านใช่ไหมครับ
ครับ
ทั้งหมด เก้า ศูนย์
เหมือนเหมือนฟังหวยเลยนะ
ศูนย์
เก้าร้อยละ
ศู
พันละพันละ
นย์ ศู
หมื่นละเก้าหมื่นละเก้าหมื่นละ
นย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เมื่อนี้ทั้งหมดหนึ่งหมื่น
อ่ะ
ไม่ใช่ว่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
อ๋อก็บอกแค่นี้ก็จบแล้วนี่แล้วศูนย์ศูนย์ศูนย์ทำไมตกใจหมดอ่ะอุ้ยแพงมากเลยอ่ะอุ้ยเราต้องกลับไปกินมาม่าแน่เลยทุกคน
โอเค เรามีสามตัวเลือกด้วยนะครับหนึ่งถ้าคุณลูกค้าอยากกินฟรี ช่วยล้างจานที่ร้านเราให้หมดลูกค้าจะได้กินฟรี
แล้วตอนนี้จานคุณมีกี่ทุมีกี่จานมีกี่ใบครับ
มีอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งล้านแสนแสนใบค่ะ
งั้นผมจ่ายตังค์ก็ได้ครับ ที่นี่ผมน่าจะล้างให้หมดนะครับชาตินี้ โอ้ยตังค์ฟรี
ไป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 
อ่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
กดแชร์กดไลค์กด
กดแชร์
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
พี่มันได้โฟกัสนะมีความสุขความสุข
แต่พิมพ์เจ้าต้องกลับไปกินมา
เฮ้ย
จะหายไหม
มันหลอกเหรอ
โอเค
บ๊ายบาย
บาย
ถ้าเธอไม่กล้ารัก ฉันจะรักเธอเอง อยากทำให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร ส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใคร ไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของทั้งหัวใจ
ที่อยากจะบอก